ผ่านพ้นเกมสัปดาห์ทีมชาติไปแล้วนะฮะก็วันนี้น้าแมวก็พาไปดูเรื่องเบาๆบ้างฮะเรื่องของตลาดนักเตะนะ ที่สเปอร์นะครับน้องไก่แสดงความสนใจนะ ตอนเนี้ย ข่าวที่เข้ามาในสัปดาห์สองสัปดาห์นี้ก็เรื่องราวของอิลยาซาบันยี่นะฮะคนนี้เป็นเซนเตอร์แบ็กยูเครนนะของบอร์นมัธแมวมองของน้องไก่นี่ดูมาเป็นปีแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่สมัยเล่นในยูเคแล้วไม่ซื้อสักทีฮะจ้องจนตัวเปรี้ยวแล้วแหมก็ถ้ามาก็จะมาเป็นอะไรนะครับให้กับโรเมโลแวนเดอร์เวนก่อนหน้านี้ก็ได้เซนเตอร์โรมาเนียมาคนหนึ่งนะฮะมีสี่คนนั่นแปลว่าดีนะทีมที่เขาจะลุ้นแชมป์อะไรเนี่ยต้องมีเซนเตอร์ดีๆสี่คนนะถ้าได้ซาบันยี่มา backup อีกคนนี่น่าจะดีฮะแต่แฟนน้องไก่รอลุ้นกันนะฮะข่าวของมิดฟิลด์ฮะก็คือเอดาซอนนะอันนี้ นักเตะ บราซิลนะฮะของอตาลันตาก็ไปดูฟอร์มเหมือนกันนะฮะดูว่าจะมาเสริมเราจริงๆมิดฟิลด์สเปอร์นี่เพียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นมิซูมาปามาตัสซานะฮะเบนตานคูโลเซลโซนี่ไม่ค่อยได้ใช้ปีแอร์มีฮอยเบิร์กกับโอลิเวอร์สคิปด้วยนะฮะแล้วอย่าลืมว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะลูคัสเบิร์กวาลฮะตัวทีมชาติสวีเดนของเยอร์กาเดนก็จะมาสมทบด้วยตอนนี้อ่าก็ให้เยอร์กาเดนเขายืมตัวเล่นไปก่อนจนจบซีซั่นนะฮะแล้วก็อีกคนนึงที่สเปอร์แสดงความสนใจครับก็คืออัลเบิร์ตมุนสันนะฮะอันนี้เป็นกองหน้าเจนัวชาวไอซ์แลนด์ครับซีซั่นที่แล้วยิงในเกาโชซีรีส์บีไปสิบเอ็ดประตูซีซั่นนี้ฮะยิงในเซเรียเออาซีเรียเซเรียไออิตาลีสิบประตูละนะครับให้กับเจนัวในไลน์ของคอนอร์คาราเกอร์แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะฮะของ Daily Mail ก็บอกว่าเชลซีจะขายนักเตะคนนี้แน่ในช่วงซัมเมอร์เพราะจะได้เอาเงินมาตู้นะฮะในเรื่องของ financial fair play นะเชลซีมีปัญหาตรงนี้อยู่นะก่อนหน้านี้ก็เคยปล่อยเมสันเมาส์ไปฮะยอมไหม <laughs> ยอมไปให้แมนยูหกสิบล้านปอนด์นะเดี๋ยวเราจะดูว่ากาลาเกอร์จะเท่าไหร่ซึ่งสเปอร์เคยมีข่าวนะแต่ว่าเนี่ยอย่างที่บอกมิดฟิลด์สเปอร์ก็ล้นละก็คงคงจะเป็นทีมอื่นนะที่จะได้ไปซึ่งจริงๆกาลาเกอร์เป็นเป็นสไตล์นักเตะที่น้าแมวชอบนะฮะก็คือเล่นได้ทั้งรุกแล้วก็รับครบเครื่องนะฮะน้าแมวไม่ชอบมิดฟิลด์ที่บอกว่ายิงประตูไม่ค่อยได้อย่างแฮร์รี่วิงแม่งแปะไปแปะมาอย่างนั้นไม่ชอบอ่าถ้าเป็นกาลาเกอร์ถ้าจะมาจริงๆก็เอานะ <laughs> นี่ครับเก็บมาฝากครับสำหรับตลาดนักเตะของสเปอร์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมและเราก็จะมุ่งหน้าสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษฮะช่วงสิบนัดสุดท้ายครับรอลุ้นนะครับว่าอาร์เซนอลลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสุดท้ายแล้วใครจะเป็นแชมป์ครับพรุ่งนี้เดี๋ยว มีความคืบหน้าอะไรนะแมวมานำเสนอเช่นเคยครับผมวันนี้เบาๆนะไม่มีเรื่องของฟุตบอลแล้วกันนะฮะเพราะว่าบอลเล็กๆอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นขอข้ามในเรื่องของทัศนะไปวันหนึ่งครับ